สวัสดีค่ะ เออ อย่าไปกด ยังว่าหม่ามี้ทำงานอยู่ ห่วย ค่ะ เราต้องสวัสดีค่ะ เอาจุ๊บๆ ออกก่อนลูก ว้า พี่จัสมินคนสวย พี่มิลเลียนคนสวยค่ะ มิลเลียนคนสวยๆ ค่ะ เออ อัน บัดนี้นี่เฮากะ พอเฮา อันจบ ม.6 แม่นบ่พี่น้อง เฮาจบ ม.6 เฮาเรียนจบแล้ว เฮาบ่ว่าจบสาขาใดก็ซ่าง เฮาก็ฟ้าวเฮ็ดงานก่อนเลย งานอะไรก็ได้แล้วแต่ งานเซเว่น งานอันใดก็ได้ พอได้เงินเข้ามาก่อน เฮาจั่งค่อยๆ เปลี่ยน ค่อยๆ ย้ายออกจากเขา แล้วก็ full time part time หรือว่า full time part time อยู่เซเว่น สตาร์บัคก็ซ่าง หรือว่าวัตสัน วัตสันอิหยังซี้นะ หรือว่าบูธคอมพานี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ร้านเสิร์ฟ ร้านเหล้า อะไรก็ได้ ก็แล้วแต่ ว่าแต่ได้เงินเข้ามาก่อนจั่งซี้นะพี่น้อง เฮาเลือกว่าหยังก็ไม่เลือกงานไม่ยากจน ไม่เลือกมากไม่ยากจนนะคะ ได้อันใดก็เอาไปก่อน ว่าแต่มีรายได้เข้ามา งาน full time คือทำทั้งวัน งาน part time ก็คือทำแค่ไม่กี่ชั่วโมง คือทำให้คิดให้คุณเป็นชั่วโมง แต่อาจจะออกเป็นรายอาทิตย์หรือรายเดือนก็แล้วแต่ผู้จัดการเขา งานไหนก็ได้นะ ไว้นี่ตรงไหนได้ประสบการณ์สุด แล้วก็ได้เงินเยอะสุดก็คือ ถ้าเป็นงานโรงงาน ข่อยอย่างโตเช่น อย่างข่อยประสบการณ์ของตัวเองก็คือจะเลือกทำงานแต่เฉพาะ ส่วนมากเลยจะเลือกทำงานที่โรงงานเงินเดือนดีๆ พวกอุตสาหกรรมยานยนต์ พวกน้ำมัน พวกอันใดก็ซ่าง คือเงินดีๆ นี่กูเฮ็ดเบิด โตโยต้งโยต้า มิตซูบิซู ได้โบนัสหลายๆ จั่งซี้นะ พวกสตาร์บงสตาร์บัค พวกได้เงินหลายๆ ใช่ไหม เออ เฮาต้องเลือกนิดนึง เพื่อที่ว่าหนึ่งละโบนัส สองเงินเดือน มันได้เยอะกว่ากันหลายๆ อย่าง แล้วก็สวัสดิการด้วย แล้วเฮาก็ต้องเบิ่งตรงจุดนั้นนำนะ บัดนี้เนี่ย บ่ว่าจะเป็นงานโรงงาน งานบริษัท งานเซเว่นอีเลฟเว่น งานร้านกาแฟ งานทุกอย่างทำมาหมดแล้ว เฮาเก็บประสบการณ์มาจนสามารถได้เอามาเผยแพร่ ผู้ใดสิเรียนสูงก็ซ่าง ข้อยก็บ่ได้ว่า แต่ว่าประสบการณ์ข้อยก็พอแล้ว ข้อยบ่ต้องการประสบการณ์อีก ประสบการณ์คือในสิ่งที่ข้อยทำอยู่คุมื้อนี้ แล้วข้อยก็เอามาเก็บเป็นประสบการณ์ แล้วก็มาแชร์บอกหมู่ แต่ว่าจะไปหาประสบการณ์จากคนอื่น หรือว่าไปเป็นลูกน้องของเขานะ ข้อยบ่เอาแล้ว ข้อยขายได้ 5 บาท 10 บาทอยู่นี่ ข้อยก็ได้เลี้ยงลูกข้อยนำ จั่งซี้นะ เฮาก็สู้กันไป ค่อยๆ ทุกอย่างมันค่อยๆ เจริญเติบโต คือเจ้าเพาะพันธุ์เมล็ด เมล็ดอันบักหุ่ง เมล็ดอันอิหยังสักอย่างหนึ่งเนี่ย คือข้อยเลี้ยงลูกเนี่ย ตั้งแต่แบเบาะ ตั้งแต่อยู่ในท้องมาจนเขาได้ส่ำนี้ ก็ทั้งเมื่อยทั้งอันนี้ แต่ว่าก็มีความสุข ถึงจะได้เงินน้อยแต่เราก็มีความสุข เฮาก็ประคองไปซ้ำเขาใหญ่ เพราะว่าเขาไม่ใช่เด็กอยู่ตลอด ก็คือกันกับธุรกิจ ธุรกิจมันไม่ใช่เล็กๆตลอด มันต้องมีการขยายแล้วก็ขยับขยายขึ้นไปแน่นอนอยู่แล้วจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คือในส่วนของ พอเราเรียนมาทำงานอะไรก็เอาไว้ก่อนจั่งซี้นะ ผู้ใดมักแนวใดมักอาชีพส่วนตัวมักเป็นลูกน้องเขาอยากไปเก็บประสบการณ์ก่อน เราก็ไปเก็บเอาประสบการณ์ก่อนก็ได้ก็ไม่ได้เป็นหยัง เราอยากหาประสบการณ์ด้านใดอยากไปเฮ็ดอยู่ไส เราก็ไปเก็บเอา ส่วนของข้อยนี่ข้อยก็เรียนไปนำทำงานไปนำข้อยเฮ็ดงานนำข้อยก็ไปเรียนเอานวดเอาใบนั้นใบนี้นำข้อยก็สิมีการตั้งเป้าหมายของข้อยไว้ว่าข้อยอยากได้อันนี้ข้อยอยากเป็นอันนี้ข้อยอยากเฮ็ดอันนี้ข้อยสิเอาอันนี้ ข้อยก็เฮ็ดไปตามความฝันของข้อย ข้อยสิเอาจั่งใดในชีวิตเราเราก็ต้องมีการวางแผนลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ผู้ใดก็บ่มาเขียนชีวิตให้เจ้าได้ดอกขึ้นอยู่กับว่าเจ้าสิเลือกว่า เจ้าสิเฮ็ดแนวใด ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าไปตรงนี้มันโอเคมันพอไปได้แต่ถ้าเจ้าคิดว่ามันไปบ่ได้มันบ่โอเคหรือว่าขายของมันบ่ได้เห็นกำไรมันไปบ่ได้เราก็ต้องหยุดเราก็หาแนวใหม่มา ขาย ไม่ว่าเราจะทำอะไรคือมันถ้ามันเป็นไปได้เราก็ไปต่อ บัดใดนี้ชีวิตเราบ่มีไผมาเขียนหรือว่ามาลิขิตให้เราได้ดอก มีแต่เราเขียนลงไปเองบทชีวิตของเจ้าของเนี่ยมึงสิเอาหยังเขียนผู้ใดสิมาเขียนใส่ให้มึงเขาเป็นแค่ส่วนประกอบเขาเป็นแค่ อุปสรรคเป็นแค่ขวากหนามเขามาทิ่มแทงมึง แต่ว่าระหว่างทางน่ะคือเป็นระหว่างทาง มึงเจอก้อนหินก้อนเนี่ยมึงก็เตะออกไปนี่ล่ะ มันบ่เตะออกไปว่าจะมึงอยากเหยียบได้หรือว่าข้ามได้มึงก็ข้ามไป เราก็เดินไปต่อความฝันเราอย่าให้คน ที่มันบ่มักเราหรือว่ามันเกลียดเราหรือมันอิจฉาเรามาทำลายความฝันอย่ากดหม่ามี้บอกแล้วว่าอย่ากด อย่าเฮ็ดให้เขามาเฮ็ดความฝันของเราพัง เส้นทางของเราคือเดินต่อ ถึงสิเมื่อยปานใดคือคนเราท้อได้แต่อย่าถอย ถอย ถอยได้ แต่อย่าหยุด มันมี เหนื่อยมีเหนื่อยมีท้อมีถอยได้แต่ก็บ่หยุด ก็เดินใหม่ พักก่อนแล้วก็เดินใหม่ ถ้าเดินไม่ได้ ถ้าวิ่งไม่ได้ก็เดินเอา ถ้าเดินไม่ได้ก็คลานเอา เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันไปถึงความฝันของเจ้า คือตอนนี้ถามว่าผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อยบ่ หนักบ่ มันก็เมื่อยก็หนัก ก็ค่อยๆ ประคองไป ค่อยๆ ไป ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป เหนื่อยมามาก คนเฮาชีวิตเฮาทั้งชีวิต บางคน 60 แล้ว มันเหนื่อยมาก แต่ข้อยบ่ทันถึง 60 ชีวิตข้อยยังไปได้ต่อ ข้อยผ่านการตายมาตั้งหลายรอบ กะผ่านการตายเรื่องอะไร หนึ่งละเรื่องอุบัติเหตุ สองเรื่องโรคร้าย โรคร้ายแรง มันก็คือแบบมันร้ายแรงก็บ่แม่นโควิด ไม่ใช่โควิด แต่ทำให้คุณเกือบหยุดหายใจ คือหายใจบ่ทัน เมียน เซาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดต่อกันในคลิปต่อไปนะคะ คือลูกข่อยมันดื้อแฮงสินะ มันฟังภาษาไทยยังบ่ค่อยออกปานใด มันก็ต้องใส่น้ำเสียงที่เข้มจักหน่อยสิมา อย่าลูก stop now มาสิฟัง มาสิฟัง อย่า เซาเดี๋ยวนี้ อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน เจอกันในคลิปใหม่ค่ะ เย้ด้วย อ่ะ เย้ด้วย เย้ ค่ะ เดี๋ยวจัสมินจะมาเล่าสู่ประสบการณ์การเรียนทั้งหมดให้พี่น้องฟังนะคะ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดี โอเค เย้